ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้เปิดรีวิวมานะครับพร้อมดอกไม้สวยนะครับกำลังเหลืองสวยเลยนะครับช่วงนี้นะครับดอกคูณนะครับ ไปไหนนะครับเราก็จะเห็นเขากำลังออกดอกนะครับสวยตามถนนนะครับนี่นะครับ ครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่สี่ไร่สามงานกับอีกสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราถมให้แล้วนะครับเป็นทำเลสำหรับท่านที่จะสร้างบ้านจัดสรรนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าในนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นะครับเนี่ยที่เขาปลูกบ้านจัดสรรนะครับที่ที่ติดกับเราข้างๆนี่นะครับ นะครับเหมาะนะครับทำเลดีเลยนะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ นะครับของเราเป็นพื้นที่ถมให้แล้วนะครับ ครับของเราติดถนนสองด้านเลยนะครับถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนทางหลักนะครับนะนี่ครับ ทางหลักในนี้นะครับแล้วก็ถนนด้านข้างนะครับที่เรายกให้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วนะครับเนี่ยครับยกให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะนะครับติดถนนสองด้านเลยนะครับสำหรับท่านที่จะทำบ้านจัดสรรนะครับหรือว่าจะทำตลาดนัดทำเซเว่นนะครับเหมาะมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับหน้าที่ดินของเรานะครับติดถนนลาดยางด้านหน้านะครับโอกาสที่จะขยายถนนนะครับหน้าที่ดินของเรานะครับมีแน่นอนครับนี่คือขอบถนนนะครับนี่คือเสาเขตนะครับ นี่ครับที่ว่ากันไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าของเราอยู่ในเขตเทศบาลเทศบาลนะครับวันข้างหน้านะครับเนี่ยของเรามีการขยายถนนแน่นอนนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปนี่นะเนี่ยครับเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวตรงวงเวียนตรงนี้นิดนึงนะครับนะฟืบออกไปนี่เลยนะครับ นี่ครับเรามองไปตรงๆนี่ครับอันนี้คือถนนถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเรานะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรเองนะครับนิดเดียวนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปโลตัสนะครับเผื่อเราจะไปซื้อของนะครับที่โลตัสนะครับก็อยู่ที่สองกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับไปโลตัสนะครับออกไปนี่นะเลี้ยวซ้ายก็ไปได้เลี้ยวขวาไปได้หมดเลยนะครับไปได้หลายทางนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับก็อยู่ที่สามกิโลกับอีกหกร้อยเมตรนะครับนะครับของเราอยู่ใกล้ๆมหาลัยนะครับใกล้โลตัสนะครับใกล้แหล่งความเจริญเลยนะครับออกไปนิดเดียวก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปโรงเรียนการบินนะครับก็อยู่ที่สิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่หกสิบสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่หกสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัด นครปฐมนะครับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับที่ผมจับระยะนะครับก็อยู่ราวๆประมาณสักยี่สิบห้ากิโลนะครับเนี่ยมาถึงเรานะครับในของเราการเดินทางสะดวกสบายนะครับนะครับรอบนอกนะครับจะเป็นพื้นที่นะครับที่เขากำลังปลูกบ้านจัดสรรเลยเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับนะเนี่ยนะครับ แปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับยิ่งตรงหัวมุมนะครับนะจะเปิดเป็นเซเว่นนะครับตรงนี้เหมาะมากนะครับเพราะในนี้นะครับเนี่ยเซเว่นผมลองดูแล้วนะครับยังไม่มีนะครับเนี่ยถ้าเป็นแปลงหัวมุมนะเนี่ยครับเนี่ยถ้าใครซื้อแล้วสร้างเซเว่นนะครับเหมาะมากเลยนะครับ ครับอ่ะแนวที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่แปลงนี้นะครับนะนะครับส่วนตรงนี้นะครับมีลูกค้าจองไปแล้วนะเนี่ยครับเนี่ยตรงหัวมุมตรงนี้นะครับนี่ครับ ของเราตรงนี้นะครับนะเสาเขตเราเนี่ยครับ นี่ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ ปึ๊บไปนู่นเลยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยครับไปนี่เลยนะครับเราไปถึงตรงเสาไฟฟ้านี่นะตรงๆนี่นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบนะครับ ทางน้ำทิ้งนะครับเราก็มีแล้วนะครับนะนี่ครับเนี่ยทำเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำสะดวกสบายมากเลยนะครับเนี่ยมี ที่ทิ้งน้ำเรียบร้อยนะครับ ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับที่เราติดถนน ที่เรายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับกว้างอยู่ประมาณแปดเมตรนะครับนะครับด้านแถบนี้นะครับเนี่ยเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเมตรนะครับนะครับตรงๆไปนี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับนะนะครับ นะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ นะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะ ปลูกบ้านจัดสรรนะครับทำตลาดนัดนะครับทำห้องเช่านะครับหรือว่าทำอพาร์ตเมนต์นะครับนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับของเราเนื้อที่สี่ไร่สามงานกับอีกสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามล้านสองนะครับที่ดินอยู่ในเขตเทศบาลนะครับแล้วถมแล้วนะครับ นะครับที่เราเห็นทั้งหมดเลยนะครับที่ดินของเรานะครับ นะครับเป็นพื้นที่พร้อมใช้ได้เลยนะครับ นะครับทำตลาดนัด ทำเซเว่นนะครับเนี่ยเหมาะมากนะครับเพราะในนี้นะครับเป็นชุมชนค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับส่วนสิ่งปลูกสร้างตัวนี้นะครับนะไม่เกี่ยวนะครับนะถ้าเรามีการซื้อขายกันนะครับเดี๋ยวเขารื้อออกนะครับเราก็คือซื้อขายกันเฉพาะที่ดินเปล่านะครับ นะครับจะแบ่งล็อกทำจัดสรรเนี่ยได้หมดหมดเลยนะครับเพราะว่าเรามีถนนที่เรากันเอาไว้แบ่งเอาไว้แล้วนะครับ หรือว่าเราจะ ทำจัดสรรนะครับทำถนนเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็คนเขาเช่านะครับนะนะครับเขาเช่าเราอยู่นะครับแต่ตอนนี้คือไม่ได้ให้เช่าละนะครับเดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็รื้อออกนะครับ อันนี้ก็เป็นอู่นะครับอู่ ต่อรถสิบล้อนะครับ นะครับอู่ซ่อมด้วยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดิน ถมแล้วนะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นี่ครับของเราใกล้แหล่งความเจริญนะครับจะไปมหาวิทยาลัยนะครับจะไปตลาดนัดไปโลตัสนะครับสะดวกสบายมากนะครับ นะครับของเราเป็นพื้นที่เจริญเลยนะครับถ้าทำบ้านจัดสรรนี่เหมาะนะครับ เพราะว่ากำแพงแสนนะครับตัดปัญหาเลยเรื่องน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับที่เราเห็นท่อ ที พี ซี นี่นะนี่ครับนี่นี่ นี่ครับ แล้วก็จากนี้นะครับอ่ะผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะ นี่ครับไปนู่นเลยนะครับ นี่นะครับตรงที่ทีมงานผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับนะนะครับเนี่ยเขากันเอาไว้เยอะนะครับเพราะว่าเผื่อวันข้างหน้านะครับตัวนี้นะครับเขาจะขยายถนนนะครับให้กว้างขึ้นนะครับนะพอถนนขยายกว้างขึ้นนะครับโอ้โหของเรานะครับสะดวกสบายนะครับ ครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะนี่ครับ นี่ครับของเราก็จากตรง ท่อ ที พี ซี นะครับนะตรงหลักเขตเราตรงนี้นะครับตรงไปถึงลึกไปถึงนู่นเลยที่เราเห็นในกำแพงนะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นะครับลึกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนตรงที่ติดถนน ด้านแถบนู้นนะครับจะลึกอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับน่าจะจะชิงเฉียงนิดนึงช่วงด้านท้ายนะครับ เนี่ยครับนี่คือบริเวณโดยรอบที่ดินของเรานะครับ นี่ครับของเราเป็นชุมชนนะครับ นะครับถ้าทำตลาดนัดหรือว่าอะไรเหมาะมากเลยนะครับ เป็นชุมชนนะครับหรือว่าเปิดเซเว่นนะครับเนี่ยได้เลยนะครับตัวนี้นะนี่ครับ นี่นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นถนนนะครับที่เรากันเอาไว้นะครับคือตัวเนี้ยคือแยกออกจากโฉนดแล้วนะครับนะนะครับกันเอาไว้ประมาณแปดเมตรเลยนะครับกว้างนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับเนี่ยเผื่อวันข้างหน้านะครับเราแบ่งล็อกนะครับนะนะครับแบ่งล็อกทำเป็นจัดสรรนะครับเนี่ยเพราะว่าเราได้ถนนตัวนี้แล้วนะครับแล้วถนนกว้างด้วยนะครับ นะครับของเราอยู่ในพื้นที่แหล่งความเจริญนะครับ ครับอันนี้เขาก็ปลูกบ้านจัดสรรนะครับครับแปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแปลงนี้นะครับรอบที่แล้วนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสี่ล้านนะครับแต่ตอนนี้นะครับเจ้าของก็ปรับราคาลงมานะครับเหลืออยู่ที่ไร่ละ สามล้านสองนะครับนะก็ปรับลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับคือทางเจ้าของก็เข้าใจในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ใช่ขายไม่ได้นะครับก็จะไปขึ้นราคาอยู่นะครับ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้ขายนะครับเออค้าขายไม่ได้นะครับแล้วก็ปรับลงมาหน่อยนะครับเออซื้อขายกันก็ต้องต่อรองกันได้มั่งตัวนี้ก็สำคัญนะครับนะครับ นะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ด้านท้ายนะครับนั่นนะครับเราถมให้หมดแล้วนะนี่ครับ ครับแล้วก็ช่วงด้านท้ายนะครับจะมีบ่ออยู่นิดนึงนะครับบ่อเล็กๆนะครับอยู่ลูกหนึ่งนะครับพาไปดูนะครับ นะครับ แต่ตอนนั้นถ้าเราถมให้เต็มเลยนะครับเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับ มือถือนะครับนะหน้ากว้างห้าสิบนะครับ แล้วก็ลึกลงมาด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับจะมีช่วงด้านท้ายนะครับที่เฉียงๆหน่อยนะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะครับ นะครับอย่างสิ่งปลูกสร้างเนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็รื้อออกนะครับนะนี่ครับ นะครับถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับ อยู่ในแหล่งความเจริญนะครับจะทำบ้านจัดสรรทำห้องเช่าทำตลาดนัดนะครับหรือว่าจะทำ อพาร์ตเมนต์นะครับเนี่ยเหมาะเลยนะครับ ครับแล้วก็ฝากที่ดินแปลงเล็กๆไว้ด้วยนะครับนะนะครับเผื่อท่านใดที่มองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกบ้านนะครับสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะมีอยู่สามล็อกนะครับนะนี่ครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ นี่ครับเสาเขตเราตรงเนี้ยเนี่ยปึ๊บเนี่ย แล้วก็ไปนี่นะครับนี่นี่นะครับจะมีอยู่สามล็อกนะครับนะ ครับอย่างล็อกแรกนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดตารางวาจุดเจ็ดนะครับอย่างแล้วก็แปลงที่สองนะครับก็อยู่ที่แปดสิบแปดตารางวาจุดหกนะครับแล้วก็โน่นนะครับนะตัวเนี้ยครับจะมีอันนั้นแปดสิบเก้าตารางวาจุดห้านะครับครับอันนั้นเจ้าของขายอยู่ที่ตารางวาละหมื่นนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยแปลงเล็กๆนะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับนะอันนี้คือขายตารางวาละหมื่นนะครับท่านใดอยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับอันนี้เป็นแปลงเล็กนะที่เราแบ่งไว้นะครับถนนหนทางก็แบ่งไว้ชัดเจนแล้วนะครับ เนี่ยครับด้านแถบโน้นที่ผมไม่เดินไปก็เพราะนี่แหละนี่เนี่ยนะ เนี่ยนะครับเจ้าถิ่นนะครับเขาเห่าอยู่นะครับ เราเลยไม่อยากไปรบกวนเขานะครับ เนี่ยผมพามาดูช่วงด้านท้ายเลยนะครับ นี่ครับของเราจะมีบ่อเล็กๆอยู่ลูกนึงนะครับนะนะครับเนี่ยที่เขาขุด เอาไว้กะว่าจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเจ้าของนะครับ นะครับแต่ถ้าเรา เคลียร์ลิงปรับพื้นที่นะครับถมนะครับถมอีกหน่อยนะครับก็ได้ละนะครับเนี่ยพามาดูนะครับ เนี่ยครับบ่อนิดเดียวนะครับนะบ่อไม่ใหญ่นะครับ นี่นี่นี่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับนิดเดียวนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นไปทาง ถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือจะอยู่เป็นทิศที่อยู่หน้าบ้านนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับ เหมาะขึ้นทิศเหนือนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะนะครับทำธุรกิจนะครับ สำหรับท่านที่ชอบ ที่ดินทิศเหนือนะครับนะ นี่นะครับก็ปลูกบ้าน จัดสรรนะครับสวยมากนะครับหลังใหญ่มากเลยนะครับ นะครับ ถ้าเราจะทำบ้านจัดสรรนะครับได้เลยนะครับนะนะครับ ขึ้นโครงการได้เลยนะครับเพราะเราพื้นที่เราถมแล้วนะครับ เนี่ยส่วนนี้คือด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงบ่อนิดนึงนะครับนะ เนี่ย เอฟ ซี ได้เห็นนะครับอย่างดินตรงนี้นะครับเนี่ยเราเขี่ยกลับได้เลยนะครับนะเขี่ยกลับเนี่ยถมให้เต็มตัวนี้ก็ได้ละนะครับ นี่ครับเจ้าของทีแรกตั้งใจจะ ขุดบ่อนะครับเอาไว้เลี้ยงปลานะครับ นั่นนั่นมีนกเนี่ยครับนกเป็ดน้ำนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ จะทำธุรกิจนะครับทำบ้านจัดสรรนะครับหรือว่าจัดสรรที่ดินขายนะครับทำตลาดนัดทำเซเว่นนะครับก็ฝากที่ดิน สี่ไร่สามงานกับอีกสี่สิบเอ็ดตารางวาด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้คือบ่อเล็กๆนะครับเนี่ยนี่ครับถ้ารวมพื้นที่นะครับนะครับ บ่อนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก งานหนึ่งนะครับนะนะครับงานหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับรวมกับข้างหน้าด้วยนะครับ นะครับถ้าเราเขี่ยกลับตัวนู้นนะครับก็เป็นพื้นเดียวละนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นไม่ไม่ลึกนะครับนะนะครับ ครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูหลักเขตของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเราตรงนี้นะนี่ครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมอ่ะผมหมุนตัว ฟื้บไปนู่นเลยนะครับขึ้นไปหา ถนนนะครับนะครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับนะครับไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับจากนี้นะครับ แล้วก็ตรงๆไปนี่เลยนะครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบนะครับ นะครับสำหรับท่านที่ มองหาที่ดินนะครับ จะทำธุรกิจนะครับก็ฝากที่ดินแปลงสี่ไร่สามงานกับอีกสี่สิบเอ็ดตารางวาด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามล้านสองนะครับเจ้าของก็ปรับราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ จากเดิมนะครับที่ผมเคยรีวิวนะครับก็ ขายอยู่ที่ไร่ละสี่ล้านนะครับเพราะเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับส่วนนี้คือ บริเวณด้านหลัง นี่ครับนะครับเราได้เห็นพื้นที่ข้างๆเรานะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านแถบโน้นนะครับหลักเขตเรานะครับ อ่ะนี่นะครับนี่คือหลักเขตเรานะครับนะครับด้านแถบนี้ นี่ครับแล้วก็จากนี้ฟืบขึ้นไปนู่นเลยนะครับ นี่ครับไปหา ถนนนะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับเราตรงๆไปนี่นะครับ ครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่ สี่ไร่สามงานกับอีกสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะทำ บ้านจัดสรรนะครับทำตลาดนัดนะครับ หรือว่าทำกิจการต่างๆนะครับ เหมาะเลยนะครับ ของเราเป็นพื้นที่ ถมให้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น บ่อนะครับเป็นบ่อเล็กๆนะครับ เนื้อที่รวมบ่อนะครับประมาณประมาณร้อยตารางวานะครับประมาณงานหนึ่งนะครับ นี่ที่เขาขุดเอาไว้นะครับ แต่ขุดเอาไว้กะจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ